เราดูไหนตอนเนี้ยฮะ
เราเล่นคิดอ่ะ
เราเล่นคิดอะ
เซฟตอนแรกเราดูเอนะรอบสองเราดูยาวรอบสามดูเอ
เราดูไหนตอนนี้เราดูไหน
สลับไปสลับ เองดูยาวตอนนี้ดูยาว
เคนเอาอาร์มาดิ
ตอนแรกดูยาวนะ เฮ้ยบาตาเขาดีกว่า
เออ คนไม่แม่นอ่ะสบายสบาย
มาแล้วเรียกโคตรแรงเลย
โอ้โหปืน นัดเดียวเราเหลือสอง เชน
แผนบุกเขาหนักอ่ะ
เชน
แก
ไอคนที่มาสะพาน ยิงเรานัดเดียวเหลือสอง
ถ้าเราอะ
แล้วจะศูนย์อ่ะ
<laughs>
เต้ไม่รู้บ่อยเดี๋ยวเราเปลี่ยนก็ได้มาเดี๋ยวเราอยู่ยาวอีกรอบนึง
โอเค โอ้ยดู ซินนี่ดิดูซินนี่โอ้โหยังจะหมอบยิง มันจะวางอยู่แล้ว ซินนี่วอร์นิ่ง ตกใจเคนเขาตกใจเคน
โอ้โห
skill เขาเยอะจริงๆคนนี้
ปืนแม่งแรงมาก
โหไม่เปิด ulti วะโอ้โหมีดลาวมากอะเอายิงไปสับหมูเลยยิง
เชฟสองยัดพี
กู นึกว่าจะไม่กระดูกอะนะ ไม่ทำเลยฉายาไม่กระดูกไงภารกิจไม่กระดูกอะ จริงไหมแล้วจะคือแบงค์เป็ด โดนระเบิดโดนระเบิดโดนระเบิดโดน
เชี่ยไอ้เร็ว
ปืนระเบิดไว้ไอสัตว์แม่งโคตรแรงเลย บินเลยอ่ะ
โอ้ยแย่ปืนโคตรแรงเลย
Bomb has been planted.
เฮ้ยพวกเราเล่นเป็นแผนแล้วเนี่ย
เอาปาระเบิดตายโอ้โห
จำได้
เห็นมีดแล้วมันแบบใจอ่อนเลย
5-1
เฮ้ยตอนแรกต้องเป็นแบบนี้เว้ย
ใจกับอันนี้อะระเบิดมา โหโดนแรงเลย โอ้60 นัด60 นัดตายตัวนึง
โอ้ย
ดูเลือดเราดิ
บางบียังมีอยู่คนละหนึ่ง กลางหมดด้วย
โหได้ยินเสียงได้ยินเสียง
โอ้ยเคโดนด้วยอ่ะ
แต่ถ้าฆ่าได้นะ
ห้องหมุนห้องหมุนห้องหมุน
ไปเอาตังค์ที่เชน500
เงียบ ไหน
ห้องหมุนห้องหมุน
ไม่รู้อ่ะอยู่บีอ่ะอยู่บีอะไรไปบีแล้วอ่ะ
ถ้าฆ่าได้ไปเอาตังค์ที่เชน500
วางละวางละ
Bomb has been planted.
พี่ได้ยินเสียงระเบิดใกล้มือพี่เมื่อกี้ได้ใกล้ใกล้หน้า
เออ
เออเหมือนกัน
เสียงมันดังในหูฟังดีไงเนาะ แดงเอ้ยโอ้มันเลื่อนเหลือน้อยกว่า132หรอ
เออ ยิงมันไม่โดนเลยเนี่ย
โอ้มันวิ่งเร็วอย่างวะเมื่อกี้เห็นแบบ
อยู่ข้างล่างเลย
ออกปิงบีเคไม่รู้อ่ะ
แดงมันอยู่แถวๆบอมเรามันขึ้นห้องเรา
โซฟาเอาเว
นั่นน่ะ
ถ่วงแล้วถ่วงแล้ว กูเลยกูเลย
เออ
เฮ้ย
เอาตังค์ที่เชน 500
เอาเว้ยเอาเว้ยเอา
โอ้โหเห็นไหมทีมเล่นจริงมันก็แพ้
Bomb defused.
ทีเล่นจริงนี่แบบพวกเราไม่ค่อยแพ้หรอกทีเล่นก็ทีแบบเล่นกวนตีนกวนตีนก็โอ้
Mission success.
มีดทีมมันลาวมาก
เห็นนี่
มีดใจอ่อน
เสีย ง
แต่ไม่พิมพ์วะไม่พูดวะ
เล่นใจอ่อน
เปิดโดนดักมาก
โอ้
โห เหลือตัวนึงเหลือตัวนึงเออะ
เอาลงมาแล้วเว้ยห้องอ่ะ ดูเอง
วางนั่นน่ะได้ยินเสียงวางนั่นน่ะ
Bomb has been planted.
โอ้โห เออ แพ้เรารู้ทำไมทีมมันแพ้
มา
มีดมันเอามีดมาสับหมูนึกว่าเอามีดมาฟัน
เอ้ยยิงหางแล้วจะตายเปล่า
Bomb defused.
ทำไมเสียงกันลูกระเบิดจะร้อนขนาดนี้
โอ้ ใกล้แดงได้ไงแดงได้ไง
Mission success.
เสียงแบบแสบรูเข้าไปในรูหู
โอ้ยนี่นั่งยิงเลย
เฮ้ยตายแล้วสาหัสสาหัส
ตรงไหนอะ
ที่เอสาหัสเอสาหัส
แล้วใครดูยาว
ยาวสหัสยาวสหัส
มีคนดู ตัวแรกตายตัวที่สองสาหัสตัวที่สามไม่โดนเลย
Bomb has been planted. Headshot.
นอกลู่นอกทางไงเชน โอ้ระเบิดจริงเว้ย ระเบิดไปไหนไม่รู้ โอ้ปลาแม่นจังวะ เออ
ชนะเหรอ
เออ เอา
ชนะเหรอ
อ้าว
เอา
เฮ้ย
โอ้โหแต่ปืนถ้าหลุดมีจะหัวเราะให้ฟันหลุดเลย
ระปืนหลุดปุ๊บร้องไห้
Bomb defused.
โอ้กู้ไวจังวะ5 วิอะ
ชนะเหรอ
Mission success.
ถามจริง
Okay, let's go.
เฮ้ยได้ไงวะ
ชนะแล้วสกอร์รวม
ก็ลงชนะแล้วตอนนี้ EB กับ E
แล้วหนึ่งจริงก็ชนะ
บอกได้เลยครับพี่มาแข่งกันในวันนี้
Helmet protection.
โอ้ยเค
จากไหน
ว่า
Fuck.
โอ้
Bomb has been planted.
เชนไปเลยนะต้องรุ่งทางอย่างเงี้ยเชน
ผมในเอ็กคูเปอร์เก่า
ข้างบนอ่ะ เชนข้างบนอ่ะ
แต่ใครรู้จักผม จะทำให้ผมโกรธเข้าใจปะ ผมคือ ผู้ที่มาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันก็อย่าโกรธแล้วความไม่โกรธเป็นอย่างนี้นะ
เชนออกไปก่อนเลย
ใช่ครับ
ระเบิดควันมันรวยจังวะ บ้านทำแก๊สขายอ่ะ
เปิด
เชนถ้ายิงไม่ตายนะจะเอาตังค์ที่แดน500
เอามาเลย500อยากได้แม็กคิวสักตัว
All right, let's move out.
เราก็ได้แต่คิวรอบเมื่อกี้ตอนที่วอลรอบแรกอะที่เจอโปรอะ แมทเกล
เปิดระเบิด
เอ้าโอ้จะเชี่ยมาไงเนี่ย
โหปืนนี่ ปืนก็ดีเห็นมีดเราไปสับโมเลย
หลัง
มีดแบบ มีดลาวมากอะ
ไอ้เหี้ยมีโคตรเสี่ยวอ่ะ
All right, let's move out.
เดี๋ยวจะซื้อมาใช้บ้าง
เนฟไปดูยาวเนฟไปเนฟกินพี่ดำหน่อยเนฟกินพี่ดำหน่อยกินดำหน่อย เนฟกินพี่ดำหน่อยหลัง เนฟกินดำอยากเล่นมานานละ โอ้ปืนโคตรแรง
Headshot.
เดินชิวกินลมชมวิว
Bomb has been planted.
สบายจริงอะไรจริงนะ เฮ้ยเยี่ยมใครไม่รู้ข้างหน้า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ตายแน่ ตายแน่มึงตายแน่มึง ตายแน่มึง
อะไรพี่เคส
ตายแน่มึง
มาช้าจังเลยพี่เคส
โอ้โห
Red team win.
ใคร